ก็ต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้อยู่กันในเกม Buckshot Roulette นั่นเองนะ ซึ่งเกมนี้ผมก็เห็นคนอื่นๆเขาเล่นกันไปไปเยอะนะ <laughs> ซึ่งผมได้มีเพิ่งมีโอกาสมาเล่นเนาะก็เอาละอย่างแรกคือเราต้องตั้งชื่อกันก่อนเลย ผมจะใช้ชื่อของผมโดยตรงเลยเนาะไป let's go นี่ เอาละ รอบแรก เริ่มได้มีอยู่ทั้งหมดสองหัวใจเนาะกระสุนจริงหนึ่งกระสุนปลอมสอง หนึ่งในสามเองนะทุกคน เขาจะใส่ไปแบบอ่าสุ่มเนาะซึ่งเขาเองก็ไม่รู้หรอกมันคืออะไร ทุกคนเคยได้ยินว่าเปิดก่อนได้เปรียบไหมทุกคนเปิดก่อนได้เปรียบเว้ยพูดรา นั่นแหละทุกคนเปิดก่อนได้เปรียบ โอเคไม่มีอะไรมาก เราครับเราไปครับเป็น สามสองเนาะ จริงสามสาม <laughs> จริงสามปลอมสอง ไป โอ้ต้องสามในสองเอ้ยสามในห้าชิวๆเฮ้ย อู้ เดี๋ยวได้จริงแล้ว อ่ะ เออปั๊บปั๊บพี่ชายอยู่ เราห้ามพี่ชายไม่ทันนะทุกคน พี่ชายเขาค่อนข้างใจใจร้อนไปหน่อย ไป let's go ขึ้นรอบที่สองแล้วทุกคน <laughs> คือไปกันแบบเร็วๆเลยนะ เพิ่มความสนใจกันหน่อยหมายความว่ายังไง โอ้ สอง item ไป อ่าน้ำกับ ที่เพิ่มเลือด ไป หนึ่งหนึ่ง ผมยอมรับว่ามันค่อนข้างเสี่ยงนะซึ่งเราควรตัดไฟต้นลมนะทุกคนเราไม่ควรลองเอาตัวเอง นั่นแหละทุกคน <laughs> ลองตัวเองโดนไปแล้ว ไป item เพิ่มเติมกัน เป็นขยาย อะไรเนี่ย พูดให้คนก่อนเหรอมั้งช่างมันเดี๋ยวไปสนแค่พระเจ้า พระเจ้าแพ้กระจอกอะ เอาละจริงสองซองจริงสองปลอมสอง สองในสี่ครึ่งครึ่ง อย่าไปกลัวอย่าไปคงอย่าไปเครียดอย่าไป ไอ้ยา โอ้เรียบร้อยปลอดภัยแล้วทุกคน น่าสนใจอะไรพี่ชายมันมันเหลือแต่ปลอมแล้ว น่าแหละทุกคน ผมยังปลอดภัยอยู่ โอเค let's go โอ้โห สามสอง แปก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  ไปอย่างแรกเราต้องเช็คก่อนนะ ว้า ปลอดภัย ปิ้ว ไหนที่สองครับเราต้องลองมันเลยเหลือสามสามหนึ่งแล้ว มันต้องมันต้องโดนมั้งละ มันโดนอยู่แล้วมันการันตีโดนนัดหนึ่งแน่ๆ ไปเลย เฮ้ย ไปเลย เหลือจริงล้วนแล้วทุกคน มันคงไม่มันน่าจะตัดแล้วก็เรียบร้อยทุกคนผมน่าจะแพ้ละ ไอ้ยา ไอ้ยา ยา แพ้แน่ทุกคน มาหาทางนี้จบแล้วทุกคน ไอ้ยา Let's go อ๋อเริ่มรอบสองโอเคไม่ต้องไปรอบแรกใหม่ได้เยอะ ตอนนี้ผมจะเอาจริงเลยนะผมจะไม่ไม่ติดเล่นละป่ะ หนึ่งหนึ่ง ผมจะไม่ติดเล่นแล้วทุกคน ลาก่อน ลาก่อนอีกรอบทุกคน ปิ้ว ไปไป โหมันขยะหนึ่ง มันมีทางเป็นนัดปลอมทั้งสองนัดเราทุกคน ผมค่อนข้างเชื่ออย่างนั้นโดยนัดแรกมันจะเป็นนัดจริงทุกคน แบบนี้ นัดต่อไปจะเป็นนัดปลอมทุกคน แล้วมันจะออกเป็นแบบนี้ นัดปลอม แล้วนัดต่อไปอ่ะจะเป็นนัดจริงทุกคน แบบนี้ ลาก่อน สุดหล่อ เก่งจริงๆ เก่งจริงๆ ไปทุกคน final round ซึ่ง เราจะ ไม่ไม่เกิดอีกแล้วนะถ้าเกิดเราแพ้เราอาจจะ บ๊ายบายทุกคนกันเลยทีเดียว มาแล้ว เขาเตรียมจะ ตัดเครื่องชุบเราทิ้งแล้ว ใต้แน่ มาทุกคนสี่ชิ้น น้ำ แว่น ซองแว่นแจ๋ว หกทุกคน หนึ่งสองรับทราบ เพื่อความชัวร์ครับเราดีดออกไปก่อนนัดหนึ่ง การอันตรายเนาะ โอเคจากนั้นเราค่อยเช็ค ผมจะแพ้ไม่ได้ตอนนี้ ต่อไป let's go แป๊ก เอาออก ใส่อยู่แล้วละ ปิ้ว เจ๋ง ไปตามต่อไป ฮิว ซองเพิ่มเพิ่มแจ๋ว อ่าสี่สี่ อย่างแรกเราควรทำเช็ค แดง ตัดมาเลยอย่าไปสน ตัด แป้ง หายไปสอง ตามมันมันล็อกผมแน่เลย ผมน่าจะเตรียมบอกลาได้เลย นั่นแหละ <laughs> กูว่าแล้ว เอาจริงออกเอาจริงออกสวยตอนนี้จริงเหลือสองปลอมเหลือเท่าไหร่ไม่รู้ผมจำไม่ได้เหลือสี่มั้ง โอ้โหโอ้โหใจเย็นเลย นั่นแหละทุกคน ใจเย็น โอ้ ดูวิชายเล่นนะ ไม่ยั้งเลย พร้อมนี่เลือดก็เต็ม เออ ก็เลือดกูเต็มเนาะว่าหมดแล้วเนี่ยเหลือแต่ของจริงแล้วเอ้ยของปลอมแล้ว ไหนนัดปลอมแล้วเนี่ย มันจบแล้ว เออ พี่ชายเราถึงพี่ชายเนี่ย สามสอง เออ เรามาจบเกมดีกว่าพี่ชาย พี่ชายยื้อเกมนานไปแล้ว นั่นแหละ ลาก่อน ผมคงต้องพูดคำว่าไซโยนาระที่ตรงนี้ บ๊ายบาย ปิ้ว จี จี ทุกคน no damage easy win ไปนะทุกคนเราก็ได้เวลา อะไรนะทุกคน ผิดแล้วไม่ใช่เวลากลับบ้านนะทุกคนแต่เวลาก็ต้องขอกราบสวัสดี ไปพี่ปด ก็ต้องขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามใครด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม ครับบ๊ายบาย